ต้มยำปลานิลค่ะพี่น้อง ต้มยำปลานิลจ้ามื้อนี้ แจ่วพริกดิบค่ะพี่น้อง แจ่วพริกดิบ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แม่วุ้นก็พาเข้าครัวคือเก่าจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้แม่วุ้นสิมาเฮ็ดเมนูอีหยังสู่พี่น้องกินค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิมาลงมือต้มยำเลยเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นก็ได้ค้างน้ำไว้จนเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิแกะคะนอค่ะเด้อ คะนอเนาะค่ะเนาะ รสต้มยำลงไปสองก้อนกับพอพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่พี่น้อง รากผักชี ใบมะกรูด พริกทุบ แล้วก็ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ หอมแดงใส่ลงไปพี่น้อง เครื่องหลายขนาดเลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ มื้อนี้บ่มีมะเขือเทศพี่น้อง นี่ค่ะ หาเบิ่งมะเขือเทศจักคราวก่อนพี่น้อง รอให้หม้อเดือด เฮาจั่งเอาปลาลงเด้อค่ะเด้อ มันจั่งสิบ่คาวค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปแล้ว เฮาก็รอให้หม้อเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้า หม้อของแม่น้องวุ้นก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปได้มะเขือเทศมาใส่ลงไปแล้วหน่วยหนึ่ง ผ่าซีลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ บัดนี้แม่น้องวุ้นก็สิเริ่มเอาปลาลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหม้อเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่จ้ะ เอาปลาของเฮาลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ปล่อยหย่อนลงละค่ะ เราอย่าไปคนเด้อค่ะเด้อ ใส่ปลาลงไปแล้ว เฮาสิปิดฝาหม้อไว้เลยเด้อค่ะเด้อ ปลาสุกเฮาจั่งสิมาปรุงเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนมันจะคาวเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ต้องคนเด้อจ้าเด้อ ใส่ปลาลงไปหมดแล้ว นี่ค่ะ ใส่ปลาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาลงแล้วปิดฝาหม้อไว้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ ถิ่มไว้จักประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ จั่งมาเบิ่งกันจ้า จ้าพี่น้องจ้า ระหว่างที่เฮารอไอ้ปลาเฮาสุกเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิหันมาตำแจ่วเลยเด้อค่ะเด้อ ตำแจ่วพริกดิบเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ตำแจ่วพริกดิบไว้ถ้าจ้ำกินกับต้มปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกกระเทียมลงไป แม่น้องวุ้นก็สิใส่เกลือนำเนาะค่ะเนาะ ตำเลยค่ะบัดนี้ จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ตำบักพริกแหลกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิมาปรุงแจ่วกันเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่มะนาวลงไปค่ะ น้ำปลาจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราจังสิเอาน้ำต้มปลาหยอดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ รสดีค่ะ ผงชูรสจ้ะ ใส่ต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นไว้ลงไปจ้ะ ยั่วแจ่วเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่ำนี้แหละค่ะแจ่วพริกดิบนะคะเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวมาตักออกใส่ถ้วยเบิ่งกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิมาตักแจ่วพริกดิบออกเลยเด้อจ้าเด้อใส่ถ้วยเลยจ้า นี่ค่ะ ตำง่ายๆปรุงง่ายๆจ้ะ พอได้จ้ำกับต้มปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแจ่วพริกดิบของเฮากินกับต้มปลาเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม้อต้มปลากันเลยจ้านี่หน้าตาแจ่วพริกดิบก็สิเป็นจังซี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งหม้อต้มปลากันเลยจ้า จ้าพี่น้องแม่นูนก็สิมาเปิดหม้อต้มปลาให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งกันเลยเนาะว่าสุกไปมาเบิ่งกันเลยจ้าว้าว โอ้สีสวยมากเลยเนาะค่ะเนาะ อย่าคนเด้อพี่น้องเด้อซูนเบิ่งซื่อๆนี่ค่ะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเริ่มปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะหม้อต้มปลาเฮาก็ได้เดือดแล้วเดี๋ยวปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ รสดีค่ะพี่น้องจ้า โอ้ฟดบัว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 แล้วพี่น้องรสดีจักหน้อยจ้ะเดี๋ยวเข้ม ตามด้วยผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟดรัวๆๆๆเลยเนาะค่ะเนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าแม่นูนใส่เกลือน้ำอีกจักหน่อยเกินเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะนี่ นะคะเนาะ น่าสิได้แล้วล่ะค่ะบัดนี้ สูนแห้งมาได้เปื่อยขนาดเลยพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้มยำปลาเดี๋ยวขออนุญาตซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้องจ้ากะสุกเรียบร้อยได้ที่ซิมกะแซ่บแล้วแม่น้องวุ้นกะสิเอา ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ นี่จ้าใส่ลงไปเลยค่ะ วาบพี่น้อง มีผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีปอมนะคะเนาะใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาที่นี่ก็สิ ปรุงปิดฝาเทใส่ ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะปิดแก๊สเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิตักต้มปลานิลใส่ถาดตัวนี้เลยเนาะค่ะเนาะ พอตักก็ได้จะเทเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ว่าก็ห่อนจ้ะ หาแนวจับหูหมอกันพี่น้องจ้ามันห่อน เทลงเลยนะคะ ต้มปลาเฮาลงเลยจ้าพี่น้องจ้านี่ โอ้ยอายห่วยๆเลยพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้มยำปลานิลของแม่น้องวุ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นขอแต่งหน้าสวยๆเดี๋ยวสิมาถ่ายไกลๆให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับต้มยำปลานิลของแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อกะสิกินกับแจ่วพริกดิบที่ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นก้องข้าวนึ่งไว้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้านี่เด้อข้าวเหนียวเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้าสำหรับต้มยำปลานิลเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปค่ะไปกินนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับกับข้าวของเฮามื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับต้มยำปลานิลเนาะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมีตำแจ่วพริกดิบให้พี่น้องนำเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักหรือว่าชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าไรล่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ